ได้งัวงามไปครับมื้อนี้ ห้อยนิด
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ทันได้บ่
ครับผม
ครับ
โอ้ย หันกระสุดแล้วนิดเลย เอาน้อยๆ นึงเนาะ ยับขึ้นใส่กัน ข้าวกับสามเส้นแล้วโลด
ห้อยนิดกับห้อยนิดครับ <laughs> สายงัวงามเพิ่นพี่น้อง ห้อยนิด ห้อยฝนครับ ห้อยคนดังเพิ่น ห้อยฝนน้อยงัวซิ่งครับ เพิ่นมาหาเบิ่งงัวอยู่สนามโคกเจริญมื้อนี้ครับผม
แถวว่าเขามันซื้อหัวหามเรื่องหัว
สวัสดีครับห้อย ครับผม ได้หยังมาบ่ครับมื้อนี้
โคมหนึ่งครับ
โคมใหญ่ตัวนี้พี่น้อง โคมลูกตัวแม่ ลูกแรกหรือลูกสองเนาะครับเนาะ สูงสิ 120 เกือบ 120 พี่น้อง แม่นี่น่าจะ 145
สมแล้ว
แม่ก็สมแล้ว สมหยังเนาะ
สติงเล่จ้ะ
สมใบสมหลอด มีบ่
นี่เดี๋ยวจะใบมัน
อ่ะ เอาใบมาเบิ่งนะครับ พี่น้องเพิ่นอยากได้หลักฐานการทับการสมสติงเล่ครับ พ่อพันธุ์ดังของก้ามปูฟาร์มเพิ่นพี่น้อง สติงเล่ SS 201 วันที่ผสมวันที่ 2 เดือน 1 ปี 67 ครับ หมอผสมเทียมหมอกิตติศักดิ์ อ่ะ มีเอกสารครบครับ ใบหลอดครบ มีชื่อหมอชื่อหยังเรียบร้อย วันที่ 2 2 มกรา มื้อนี้วันที่ 3 ได้เดือนนิดๆ
จ้ะ
พี่น้องก็ไปลุ้นเอาครับ สมได้เดือนหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้อง ทั้งนั้นลูกแรกบ่เหรอ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ อ่ะ แม่สูง 140 กว่า เปิดเท่าไหร่ครับ โคมลูกตัวแม่เฮา
39
39 กะต่อได้เนาะ
จ้ะ
คุยเอา ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ ทั้งแม่เพิ่น พวกแข้งขา พวกขาทกขาถอนนี่ 39 มีโคมเดียวบ่ห้อย ทั้งนั้นก็แม่น เอาไปเบิ่งแม่ ไปเบิ่งแม่หัวโล้นครับ ลูกผู้ อันนี้ มักกะโตนใหญ่ ผู้ แม่หัวโล้น โล้นธรรมชาติครับตัวนี้ น่าจะสูงประมาณ 130 ครับ ลูกที่ใดเพิ่นห้อยสำเร็จตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ แม่เป็นจั่งใดครับ ทับสมไป สมหยังเนาะครับ
เพิ่นสมโตครับ
สมโตได้โดนปานใดเนาะห้อยสำเร็จ
เพิ่นว่าประกันท้องกันอยู่แล้ว มันก็สิ
โอ้
3 เดือนแล้วบ่ครับ
ประกันท้องเนาะ
แม่นครับ
สิประมาณ 3 เดือน เอ้า
ครับ ซื้อราคาประกัน
สองได้สามครับชุดนี้ เปิดเท่าใดห้อยสำเร็จ โคม
เปิด
ลูกตัวผู้
27 ครับ
27 เนาะ
แม่นครับ
27 ผสมแล้ว 3 เดือน
แม่นครับ
ประกันท้องให้บ่เฮา
มันก็ อันนี้ผมก็ยังบ่ได้ตรวจ
บ่ทันได้ตรวจเนาะ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นประกันให้นะ
ครับ เจ้าของที่เฮาซื้อมาเพิ่นประกันท้องให้ เฮาก็ซื้อมาราคาประกัน
ครับ
ครับ ก็มาคุยกันเบิ่งเนาะ ถ้าอยากตรวจ
แม่นครับ
เปิดอยู่ซาวเท่าใดก็ล่ะ
27 ครับ
ต่อได้
ต่อได้นิดหน่อยครับ พอได้คุยกัน
แล้วก็โคมใหญ่เท่าใดก็เหรอ
โคมใหญ่ของ
39 เนาะ ฝากเบอร์โทรนำกันบ่ครับ อ่ะ นำกันเนาะ
ได้ครับ
อ่ะ เบอร์ครับผม 092
318
318
2213
2213 ฮ้อยสำเร็จเนาะ ครับ กับฮ้อยหยังครับทางนั้น
ฮ้อยมนัสครับ
ฮ้อยมนัสเนาะ
แม่น
อ่ะ ติดต่อผ่านฮ้อยสำเร็จครับ มักโคมใดก็ได้ เอา ขอบคุณครับ ฮ้อยสำเร็จ ครับ ครับผม อ่ะ มักโคมลูกตัวผู้ แต่ว่าตัวนี้ทั้งนี้เพิ่นประกันท้องให้พี่น้อง อ่ะ ทั้งพุ่นได้ลูกตัวแม่ครับ โครงสร้างสูงใหญ่ทั้งนั้น เอา มักโคมใดก็มาคุยเอาครับ ผ่านฮ้อยสำเร็จครับพี่น้อง
แม่นี่ แม่น้อยนี่ อย่าไปหาซื้อใส่ตัวใหญ่ไปนั่น ตัวใหญ่มันกะกาย
<laughs>
บดอย่างดี
ก็บดโบกดีอยู่เด้อหน่อยแม่นเขาซื้อ
เท่าไหร่ล่ะแม่นางน้อย 20,000 กับ 700
เท่าไหร่ก็เพิ่นฮ้องเท่าไหร่ก็พ่อ
หมื่นกับ 300 บ่ตัวนี้บัด
10,700 ตัวนี้
หมื่นนิดๆ หมื่นกับ 700
ตัวนี้เนาะ 12 ตัวนั้นเนาะ 20,000 กับ 700
แม่น
ครับ
12 แม่น 10,700 ก็พอฟังอยู่ได้แหละเนาะ
10 700 กับ 12 โอ้ย มันก็พอฟังแหล้วเนาะครับเนาะ
สีมันก็ ตะกี้เขาขายหมื่น มันสิขาย 5,000 สีมันลดลงมาครึ่ง
เท่าไหร่ก็ตัวอันนี้
เอ้ย 1,700 ตัวใหญ่นี่ ตัวน้อย
ตัวใหญ่
12,500
ตัวใหญ่ 10,700 ตัวน้อย
เนี่ย
12,500
เครื่องดำทั้งสอง
มา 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 ใส่มา มา
สูงก็สิประมาณ 115 เกือบ 120 อยู่ ตัวใหญ่
เอ้ยโย เมือรถ เดี๋ยวสิไปส่งดอก จักเมือ
จักมีเฮียน แล้วก็
10,500
10,500 เอาตัวนี้
ยางก็จีบอยู่ เอาหมดคู่มันรถนั่นนะ แล้วรถนั่นนะ มาให้นั่นนะ
ว่าเป็นตะเบิ่งเป็นตะเลี้ยงอยู่ครับ นางน้อยครับ
โอ้ย 2,000 มันก็
1,500 ไปก็
12 กับ 10
กับ 1,500
ตัวใด ทั้งสองตัว
ห้อยกับห้อยเพิ่นคุยกันครับ เอาให้เพิ่นคุยกันครับสักก่อน สวัสดีครับพ่อพวน ได้หยังมาฝากพี่น้อง
โอ้ ได้งัวมาสี่ตัวมื้อนี้
มันแน่บ่ เห็นพี่น้องหุ่มพึบๆ อยู่แต่เช้าพุ่น
ไปไหนก็ได้งัวมา
จังหวะ
อยู่ในมามื้อนี้ล่ะ
ครับ เอา คอด่าง คอติดด่างลูกหยังล่ะพ่อนี่ จักพ่อเพิ่นอยู่บ่ตัวนี้ ลูก CY 096 บ่พ่อ สูงเท่าไหร่เนาะ ห้อยกุ้ง สูงเท่าไหร่ห้อยกุ้ง
สิบ่ฮอด 140
145 บวกเนาะ แม่น เอา ครับ
45 46 อยู่ดอก
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่บ่พ่อพวนตัวนี้ อ่ะ ฟันน้ำนมครับ โอ้ บือลึงสีครับ พอติดด่างจักหน่อยพี่น้อง แข้งขาใหญ่ แม่พันธุ์แม่บอกเล็บสวยครับ เอ้ย ธรรมชาติเนาะพ่อเขานี่ ครับ บ่ทันปงบ่หรือจังใดเนาะนี่เนาะ ครับ
บ้างมันใหญ่ได้เหรอวะ
ครับ คันแม่นปงก็อาจจะมีจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ ครับ เปิดเท่าไหร่พ่อแม่บอกเขา
43,000
43 ก็ต่อได้อยู่เนาะพ่อเนาะ อ่ะ แผ่นหลังดีครับ แผ่นหลังสวย เปเลียด อ่ะ ตัวที่สอง แม่นางน้อยลงมาครับ ออกเหลืองจักหน่อยตัวนี้ สูงก็สิประมาณ 137 38 อยู่พี่น้องตัวนี้ ท้าย เครื่องดำบ่เนาะ เครื่องดำครับ อ่ะ ติดปานอยู่คอจักหน่อยตัวนี้ก็ได้ นิ่งครับตัวนี้พี่น้อง ฮู้ เปิดเท่าไหร่พ่อตัวที่สอง
23,000
23
ครับผม
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
อ๋อ งัวงามครับ หลัก 20 ปลาย 20 นิดๆ 23 ครับ ก็มาต่อเอา ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง 23 ตัวที่สาม ตัวนี้สูงก็สิประมาณเกือบ 140 อยู่พี่น้องตัวนี้ เล็บสวยคือกัน หางยาวครับตัวนี้ เครื่องดำ เท่าไหร่พ่อตัวที่สาม
4,000 4,000
24
24 เลยคู่นี่ ตัวละ 24
24 เนาะ อ๋อ ตัวที่สี่นี่ออกสายหูจักหน่อยครับพี่น้อง
เรียกออก
ครับ หน้าตาดังแหลมๆ นี่ สายหู หูกายปากจักหน่อยครับตัวนี้ อ่ะ นี่ สูงก็สิ 137 38 นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำครับ หางตัวที่สองครับ สองตัวท้ายนี่ตัวละ 24 มักทรงใดก็มาเลือกเอา ตัวนี้ถือกว่าหมู่ครับ 23 ตัวใหญ่น่ะ 43 แล้วพ่อเนาะ
ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
065
065
016
016
3328
พ่อพวนเนาะ สว่างแดนดิน อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ พ่อทินก็จัดงัวงามมาคือกันพี่น้องมื้อนี้ ถืกแดดเหลื่อมมองๆ เลยครับ งัวงามพ่อทิน นางน้อยอยู่เนาะพ่อทินเนาะ ครับ โอ้ แผ่นหลังสวยครับ เลิกครับ เหลื่อมมองๆ ถืกแดดพี่น้องเอ้ย เล็บสวยครับ เล็บสวย สูงก็สิประมาณ 130 เครื่องดำ 130 บวก บือลึงชัดครับ โบดครบเครื่อง เปิดเท่าไดพ่องัวงาม พ่อทิน
35,000
35 ก็ต่อได้เนาะ ครับ มีตัวเดียวบ่พ่อทินมื้อนี้ เอาเบอร์โทรครับผม
082
082
837
837
4195
4195 พ่อทินงัวงามสว่างแดนดิน เอาขอบคุณหลายๆ ครับผม ฝากพ่อทินครับพี่น้อง เท่าไหร่ละแบ้น้อยครั้ง ตัวละ 7,500 ถ้าแพ็คคู่เท่าไหร่พ่อทองพัน ลดได้หลายอยู่บ่
15,000 นี่ละ
15,000
ลดได้อยู่ได้
ลดได้หลักพันอยู่บ่
หลักพันนี่ละ
ครับ สูงก็สิประมาณเมตรกว่า
หน่อย
ครับ
เอาไปสิ
โอ้ เล่แก่เติบแล้วเด้เนี่ยตัวนี้
ใกล้สิฮอดปีละ
เออ เล่แค่ มีอีกบ่พ่อของเขา สายขุนมีอยู่บ่
จ่อยมันน่ะบักหนึ่ง
เอา โครงสร้างดีอยู่ สีดีครับ ครับ สูง โอ้ บ่แม่นสิ 130 อยู่บ่พี่น้องตัวนี้ เท่าไหร่พ่อตัวแดง
ประมาณ 16 นี่ละ
เปิด 16 เนาะ เอาไปฉีดยาอัดอาหารให้ครับพี่น้อง โครงสร้างดีอยู่ ขาวดี ครับ ตัวนี้บ่แม่นบ่พ่อ ตัวนี้บ่แม่นบ่ เอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
093
093
713
713
1039
1039 พ่อทองพันธุ์นะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อทองพันธุ์จัดสายขุนกับแบ้น้อยมาครับพี่น้อง คุณทั้งคุณ เอาผู้ใดงบบ่หลายครับ อยากได้ผู้น้อยเข้าไปท่อมไว้ครับนั่น โอ้ เว้าเป็นเนาะ
ของแท้มันบ่ได้ขายนี่หัวหน้าเลย
เท่าใดล่ะห้อยพง
ผมมาเสียน้ำเพิ่น 24,500 คันผู้อื่นผมสิเอา 27 เนี่ยเอาน้ำเพิ่น เอาจับเอาเสียงนี่นั่น เอา แม่นี่แม่
9 เดือนมาติ
ครับ
แม่นบ่
แม่น
<laughs> แม่นแล้วนะ
ใบหลอดของผมจะให้ผมถิ่มใส่กองไฟแล้ว
ตัวไฟเขามันโป่งน่ะมันปีหนึ่งแล้วนี่ เขามันโป่งแล้วนั่น
ตัวโป่งออกตั้งแต่สิบ่ 40 ปีคุณบอกพูด
ตัวนั้นน่ะ 7 ปีอะผมว่า
โอ้ บ่แม่นดอกกันปานนั้น เจ้าคาดผิดแล้วล่ะ เออ มันบ่ฮอดปานนั้นดอก มันงัวท่านนี่มีฮอด 7 ปีแล้ว
อ่ะ พี่น้องเขามาหาเบิ่งงัวผู้ครับ เพิ่นว่าสิเอาไปไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้ รออยู่ครับ ฮู้อยู่ เหลียวเบิ่งทรง
โอ้ ว่าหัวน่ะ ขนาดฮับเช้าถ้วยแล้วถ้วยน้อยซื่อนี่
24 ครับ หม่องเพิ่นสิเอา
บ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ
ตัวใดเป็นลูกตัวใดเลย เพิ่งคือ
ตัวนี้ครับนี่
ถามเพิ่น ถามเพิ่น
ครับ สมหยังมาล่ะครับนี่ คือเป็นดอน
สมหลานบักแก้วฟ้า เพราะว่ามันบักลูกแก้วฟ้า
สมโต
สมโตครับนี่
ครับ หลานแก้วฟ้า
ฟังทางพุ่นนี่เด้อ
ตัวนี้เป็นเหรียญแก้วฟ้า ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะฮะ
เป็นลูกอันของบักแก้วฟ้าเลยนี่
ฮะ
เป็นหลานบักแก้วฟ้า
หลานแก้วฟ้า โอ้ ผู้น้อย
ก็ได้อาทิตย์เดียวนี่
อาทิตย์หนึ่ง
แม่ลูกสูง 140 ตัวนี้
สูง 140 ลูกที่ใดเพิ่นล่ะครับตัวนี้
ลูกสามบ่
ลูกสาม
ลูกสาม ลูกสองนี่ละ
เปิดเท่าใดเนาะห้อยกมล
เปิดได้ 40,000 ครับ
40,000 เนาะ โอ้ แม่สูงครับ สูงเลิก 40,000 ลูกตัวผู้ ลูกเผือก แม่ดำ ลูก แม่ดำ สมพ่อเผือกให้ลูกเผือกครับ โคมนี่ ครับ เปิด 40,000 เนาะ โคมนี่
40,000
ครับ
สามตัวน่ะเปิด 60,000
ชุดสามบ่
ชุดสามครับ
ลูกตัวแม่ตัวหนึ่ง
แม่เบิดทั้งสองครับ
ไอ้เผือกนั่นกับแม่
ครับ
สมหยังกันครับตัวนั้น
อันเดียวกัน
พ่อเดียวกันโอ้
พ่อเดียวกัน
สมพ่อเพิ่นออกมาเป็นอันเผือกหลายตัว
ตัวนั้นก็
สามแม่เลย
ตัวนั้นก็ลูกตัวนั้น
ชุดสาม
ชุดสามเหมือนกัน ตัวลูก
เปิดเท่าไหร่ครับ ชุดสาม
60,000 ครับ
60,000 เนาะ สามแม่ แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ 136 37
135 บวกเนาะ เอาครับ ทั้งนั้นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ <laughs> ใส่ละตัวหนึ่ง
ลูกตัวผู้ ตัวนี้ลูกตัวผู้เด้
ไอ้ตัวเผือกตัวนี้ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นั่น
ตัวนั้น ตัวผู้ครับตัวนั้น
บ่ อันลูกตัวนี้นะ
ลูกตัวนี้หั่น ตัวแม่คือกันครับ
ลูกตัวแม่เนาะ ไอ้เผือกน่ะ ตัวสีใหญ่ยังน้อย ลูกตัวแม่
ตัวแม่นี่
ครับ
ชุดสามนี่กับตัวผู้นี่
พ่อเดียวกันบ่
พ่อเดียวกันเบิด
ครับ โอ้ งัว ไอ้ควายคอกเดียว จังว่าผมเห็นนั่นควายเผือกแตกยาวๆ อยู่ มันอันตัวใดเป็นลูกตัวใดเนาะ
ลูกตัวพี่เด้อตัวนี้หั่น
ครับ ลูกตัวชุดสามเนาะ ตัวนี้
สาม อันนี้ก็ชุดสามเหมือนกันนี่ แต่ว่าตัวผู้ตัวหนึ่งนี่
ครับ แม่นี่คือสิสูงอยู่ประมาณ 135 บวกอยู่
แม่นครับ
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ โคมไอ้ลูกเผือกลูกตัวแม่นี่
สามตัวนี่ 50,000 ครับ เปิดไว้
สามตัว 50,000 ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้บ่
ลูกตัวนี้คือกันครับ
โอ้ ลูกผู้ ครับ ลูกแรกลูกผู้ ลูกน้อยเพิ่นลูกแม่
แม่
เป็นเผือก
แม่น
เท่าไหร่ก่อ เท่าไหร่ก่อชุดนี้
50,000 ครับ
50,000 เอ้า เบอร์โทรนะห้อย
093
093
397
397
7408
7408
กล้วยดอนมันอยู่คอกเดียวกันมันละแล่นไล่ไป
ห้อยกมลเนาะ ทั้งไอ้
เซกา
เซกา พี่น้องสอบถามเพิ่มเติมเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง
มาติดต่อคุยกันโลด
ครับ เพราะว่ามันจะหลงๆ กัน มันนั่นลูกกันเผือกมันคือกันครับ สามตัว
ออกอะไรกัน
ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ อ่ะ ฝากห้อยกมลครับ ทั้งเซกาเพิ่นจัดลูกเผือกมามื้อนี้ มีสามโคมครับ เอาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอาครับพี่น้อง ไล่ไปไล่มาผมก็หลง เพราะผม
<laughs>
เจ้าได้หยังมาอยู่บ่ห้อยรถ
มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ ผมก็ได้ขายสี่ตัวแม่นเบิดเลย
โอ้ ได้ขายละสี่ตัว
แม่นครับ
โอ้ย มันก็หมานปานนั้นตัว
บ่หมานนี่มันขาดทุน <laughs> เออ มึงดูเนี่ย ตัวละ 20 ละ 20 นี่ เนี่ย
ขายแล้วบ่นี่ซุมนี่
ยังบ่ทันได้ขายอยู่ครับเนี่ย
ตัวละ 20
แม่น
ตัวแม่บ่หรือตัวผู้ สี่
แม่ ผู้
แม่สอง ผู้สอง
แม่ลูกนี่
โอ้ เพิ่นเป็นแม่ลูกกันทั้งเบิดบ่นี่
ครับ นั่นแม่ลูก
ทั้งนี้ลูกตัวผู้
แม่น อันนี้ก็ลูกผู้กันนี่
ครับ เท่าไหร่ครับ โคมที่แรกนี่
โคมนั่นว่าจะได้ 37 แหละครับ โคมนี่ก็ได้ 37 นี่
37
แม่น
แยกบ่
แยกคือเก่าครับ
เอาเฉพาะแม่เพิ่นเท่าไหร่ครับ
22
ฮ้องเนาะ
ครับ
22 สูงก็สิประมาณเกือบ 130 อยู่พี่น้อง
แม่น
ตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับ เปิด
ตัวผู้ก็เปิดไป 21 คือกันแหละครับ
21
ครับ
สูงสิประมาณ 127 นี่แหละ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ ทั้งพุ่นเด้เปิดซ้ำกันบ่
เปิดซ้ำกันเบิดแล้วครับนี่
20 กับ
นี่ นี่
20 กับ 20 คือกัน
แม่นนี่ นี่
โอ้ ตัวนี้ลูกเพิ่นบ่นี่
แม่นนี่ ลูกเพิ่นนี่
ลูกตัวผู้
ลูกผู้ ลูกแรก
ลูกแรก ลูกตัวผู้ แม่สูงสิประมาณ 127
ครับ
แม่นี่สมจักตัวไปครับ มีโคมสมหรอบ่
นั่นน่ะโคมสมเบิดทุกตัวแล้วครับนั่น ตัวนี้มีใบ
โอ้ สมเบิดแล้ว
แม่น
โคมที่แรกสมหยังครับ
ใบของเขาอยู่ไสล่ะ เธออยู่ในรถหมดแล้ว เก้าเจริญบ่เฮ้ยยัง เออ
อ่ะ สอบถามเพิ่มเติมเนาะ สมได้โดนปานใดแล้ว
ได้ 4 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 4 เดือน อ่ะ ถ้าตรวจก็ตรวจได้
ตรวจได้ครับ
ครับ
ตรวจบ่ได้เบิดทุกตัวเลย
ตัวนี้โคมที่สองนี่สมหยังล่ะนี่
อันนี้สมพื้นบ้านตัวนี้
สมโตเนาะ
ครับ นี่ลูกเพิ่นตัวนี้
ครับ ลูกตัวผู้ ลูกหยังครับตัวนี้
ใบยังเหรอ มันหลายคนเว้ย
ลูกหลอดคือกัน
ลูกหลอด
เอา มาสอบถามเพิ่มเติมเอาครับพี่น้อง
ครับ
หลงคือกัน มาหาห้อยโลดผมก็หลง มาหาห้อยกระมนผมก็ยังหลง ยังงงบ่เซาอยู่
หลอดอยู่ครับนี่
เอาเปิดอยู่เท่าใดก็
37 เบิดทุกโคมเลย
ลูกตัวผู้ผสมแล้ว 37
บางนี่ 13,500 บางนี่
เอาทั้งพุ่นถืกลงมาครับ ผู้ใดอยากได้ควายผู้
นี่ 13,500
13,500 สูงเท่าใดห้อยโลดตัวนั้น
สูง 120 กว่านี่ละ
125 เอาประมาณนี้แหละครับ
ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
098
098
440
440
0821
0821
ครับ ห้อยโลดดวงเย็นนะครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยโลด เอาสอบถามเพิ่มเติมอีกครับ ห้อยโลดก็ได้
ครับ
จัดมาแบบ
เอาสองหลังนั่นเนี่ยครับ
ผมจะสองตัวนี่ขายถือนะครับ สองตัวนี่ เออ ตัวละ 15 นี่ แม่นครับนี่
เอา ครับผม
เนี่ย
ควายเขาหลายครับมื้อนี้ทั้งสนามโคกเจริญเฮา
นี่รายละ 12 13 นี่
โอ้ ควายผู้กับแม่กับแม่น
เบิดเลยครับนี่
ผู้ใดหาควายผู้เขาเลี้ยงอยู่รายละ 12 13
แม่นครับนี่
สูง
8,000 ครับ ตัวนี้ 18 ตัวนี้
18 เนาะ ตัวใหญ่ขึ้นมานี่
เนี่ย 18,500 ครับ ไปซื้อดอกตาคนต่อ
ครับ ครับ เอา สอบถามเพิ่มเติมเอาพี่น้อง มีทั้งสายเลี้ยงสายเนื้อครับ ควายผู้ห้อยโลดครับผม เต็มรถอาญะครับพี่น้อง หางใหญ่สายงัวผู้ครับ อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้อง ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับ ทั้งสนามโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ